ใครที่กำลังมี plan จะไปอีเวนต์ไหนเร็วๆนี้ มี power bank พร้อมชาร์จโทรศัพท์ให้เต็มอยู่ตลอดเวลาหรือยัง เพราะ Moshi Moshi จัดเต็ม power bank มาให้เลือกเพียบ มีทั้งลายลิขสิทธิ์ทั้งหมีพูสติชและมิกกี้เมาส์บอกเลยว่าหยิบออกมาชาร์จเมื่อไหร่ก็น่ารักเวอร์ หรือจะเป็น power bank ลายเรียบๆใช้ง่ายดูมินิมอลก็มีเหมือนกันนะ พกพาสะดวกเติมแบตได้ทุกที่ สินค้ามีมาตรฐานมอกทุกชิ้น รับรองว่าปลอดภัยหายห่วง มีหลายรุ่นให้เลือก มีตั้งแต่ 5,000 แอมป์ไปจนถึง 15,000 แอมป์เลย สายพกพาง่ายต้องรุ่นนี้ น้ำหนักเบามาก แถมมีขาตั้งให้ด้วย บอกเลยว่าพกพาง่ายสะดวกสุดๆ แต่ของลายลิขสิทธิ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ บอกเลยว่าแฟนคลับชินจังต้องกรี๊ดแน่นอน เพราะมีครบเลยทั้งสายชาร์จ power bank และหูฟังบลูทูธ ส่วนใครที่เป็นทีม Snoopy บอกเลยว่าของเยอะมาก ทั้งสายชาร์จ เมาส์ แผ่นรองเมาส์ทั้งสองลาย คีย์บอร์ดตัวเลขไร้สาย และอีกหลายไอเทม ทั้งหมดลิขสิทธิ์แท้จาก Snoopy ยังมีสินค้าน่ารักน่ารักจาก Moshi Moshi ให้ซื้ออีกเพียบ อย่าลืมมาซื้อกันนะ